คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมกับการเข้าสู่ปีที่ 11 จริง ๆ ค่ะ ของนิตยสารแพรวนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของนิตยสารแพรวเขามีการจัดงานมอบรางวัล PRAEW ICONICBEAUTY2025 ในคอนเซปต์ The Icon of Perfection ค่ะ ความสมบูรณ์แบบที่ขึ้นอยู่กับความพอใจของตัวเอง แล้วทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราก็มีการไปร่วมงานด้วยนะคะ ครบรอบ 11 ปีของนิตยสารแพรว ที่จัดโดยบริษัท AME Imaginative จำกัดภายใต้เครืออมรินทร์กรุ๊ปค่ะ ที่ One Bangkok บรรยากาศภายในงานเนี่ยต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเหล่าคณะกรรมการสุดปังที่เข้าใจความสวยความงามนะคะ มีทั้งวงการ beauty รวมไปถึงสายคอนเทนต์สุดครีเอทีฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณเตยพัชชาสุพนิมิตค่ะ ตัวแทนหนึ่งเดียวของแพรว ตามไปด้วยคุณเอ็มพิรสุทธิ์ค่ะ อินฟลูเอนเซอร์สาย luxury แห่งเพจรีวิวครีมแพง สายหลักการคุณภาพอย่างคุณโดนัทนะคะเภสัชกรหญิงณัฐวดี เลิศจิตติคุณ รวมไปถึงคุณปาร์ตี้พิมลรัตน์ผู้สร้างแรงบันดาลใจด้วย makeup look สวยแพงเลอค่า เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ เพราะว่างานประกาศรางวัล แล้วก็งานมอบรางวัลนี้ ต้องเป็นเหมือนการขอบคุณจากใจกับผู้ที่ออกแบบคิดค้นสร้างสรรค์และแสดงฝีมือในวงการความงามค่ะ แล้วต้องบอกว่ารางวัลนี้เนี่ยมีทั้งหมด 115 รางวัลจาก 13 หมวดความงาม ทั้งหมดเนี่ยเราได้มีการสัมภาษณ์กับเหล่าคณะกรรมการด้วยจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ในเรื่องธีมคอนเซปต์ของปีนี้ก็คือ The icon of perfection นะคะ เป็นเรื่องของความสมบูรณ์แบบคำว่าสมบูรณ์แบบ ซึ่งในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงว่าสวยเป๊ะแบบเหมือน AI อะไรแบบนั้น แต่เราหมายถึงความพึงพอใจในสิ่งที่แบบว่าเราสวยในจุดที่เราพอใจเรามีความสุขแบบไหนคือแบบนั้น อันนี้คือเป็นคำว่า perfection ของคนยุคนี้ มีเกณฑ์การตัดสินที่จะยึดโยงกับเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ความชอบของคนยุคนี้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ใช้มาตรฐานที่แบบตรงไปตรงมาเลย ตัวไหนดีไม่ดีผมก็จะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยครับ แล้วก็เลือกจากผลิตภัณฑ์ที่มี innovation ใหม่ๆ แล้วก็ texture รวมถึง feeling เข้ากับไลฟ์สไตล์ของยุคปัจจุบันให้มากขึ้นครับ
ดูจาก finish texture ที่เข้ากับชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ชีวิตประจำวันที่เราใช้กันทำให้มันง่ายขึ้นหรือแต่งนิดเดียวก็สวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะดูตั้งแต่วิทยาศาสตร์และศิลปะค่ะโดนัทคิดว่าสองศาสตร์เนี่ยมันต้องไปด้วยกัน ในการใช้สกินแคร์เนี่ยนะคะ นอกเหนือจากสูตรที่ดีแล้วเวลาเราใช้อ่ะมันต้องทำให้เรามีความสุข ดังนั้นโดนัทก็เลยดูตั้งแต่สูตรเลย แล้วก็ลองใช้จริง